พร้อมลุยแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าหมายไปตกหมึกก่อนนะครับ หาเหยื่อก่อน ตอนนี้ก็กำลังจะออก
ปลากินนะเนี่ยนอนเลย
อืม กินกินกินนะ เอาจัดการข้ออ๋อสาก
แหม ถึงเลยนะตัว
นี่ดูของก้าพี่สากตกตัวเดียวพี่สากยังได้ตัวใหญ่กว่าของพี่อีก
<laughs> โอ้นี่หลามกบ มันยึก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 เนี่ยชัวร์ กับขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยครับ ปลาอะไรโอ้สาก สากใหญ่นะครับ
ยามเช้า
อ่า น้ำเช้าสากมาทักทายก่อนเลย <laughs> โอ้นี่นี่นี่ฝีมือครับ สุดยอดมากเลย โอ้ลองเขาอัด สากครับสากโชว์เข้าให้ ร้อย ไม่ดื้อไม่ดื้อตัวนี้ไม่ดื้อ โอ้แล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ โชว์นี่ครับสลานะครับไซส์ประมาณหกถึงเจ็ดโล ว้าวแปด ปลาแปดปลาเก้าด้วยครับ นี่ไงผู้ติดตามมันมาแล้วเนี่ย โอ้โหปลาปลาเก้าปลาสิบด้วยซ้ำไปครับเนี่ย ไอ้นี่ไปเอาลงไปเนี่ย ให้เอาไป เอาไป โอ้ นี่นะครับ ปลาเก้าปลาสิบเลยนะครับเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีผลประโยชน์อะไรใช่ไหม ฮะโยนมันโอ้โห โคตรปลาปักเป้า ไอเนี่ยถ้ามันถ้ามันพองลมขึ้นมาตัวใหญ่ไหม เหรอ โอ้ยพี่เก๋าพี่เก๋าพี่เก๋าจริง นี่เพื่อนกันอยู่ด้วยกัน พิษพิษ เดี๋ยวมันก็โดดนี่ ปลาอินทรีนะครับ กินตอน สี่โมงเย็น โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอช่อน ช่อนช่อนไม่ใช่อินทรีช่อนช่อน ช่อนครับนี่ game over ช่อนทะเลครับโดนทำโทษสักหนึ่งทีดื้อนักสองทีดีกว่า อ๋อจบจบกินแล้วเหรอขั้นใหญ่ โอ้โหนี่แหละบอกแล้วของใหญ่มันต้องอยู่ท้าย อ่าขึ้นมาแล้วครับ โอ้ โห นี่ฝีมือพี่หน่อยนะครับ อังเกยสายสวยเลยโห โหนี่ผลงานไต่วันนี้นะครับเนี่ยไต่กำลังกับปลาออกมา นั่นก่อน ยอดมาก โหนี่เก๋าเก๋า พี่พี่ต้องหลับอยู่ไงพี่ต้องนอนอยู่เนี่ยโหนี่เก๋ามีตัวเล็กอ่ะเนี่ยพ่อลูก ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับไต่ชะอำ ไต่ลามแห่งชะอำนะครับไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่พร้อมลงเรือแล้วนะครับ นะครับ โอ้นี่มันใหญ่เกินใช่ไหม ไอ้นี่เป็นหมึกเหยื่อคน
ปล่อยสิ
<laughs> นี่ครับอาหารว่างนะครับ
อยู่อยู่บนเรือ
หมึกหมึกเบิร์นเมนูรอบดึก กิน ไปก่อน วันนี้เราเรามาตกหมึกกันได้เยอะนะครับ นี่สำแค่แค่ตกทำเป็นเหยื่อนะครับแต่ตกเหยื่อคนอยู่ในถังแล้วนะครับ หมึกเข้าครับวันนี้ มากับไตรลามไม่มีผิดหวังนะครับหมึกเนื้อเนื้อเน้นเน้นตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยครับวันนี้เรามาตกหมึกกัน ยี่สิบอัพขึ้นนะครับ แค่นะครับ บิ๊กบิ๊ก
มาพี่
มาแล้วโชว์นี่ครับยอมแล้ว น้ำ
นี่เห็นไหม
อินทรีครับหัวน้ำเช้ามาแล้วนะครับอื
เนี่ยป่าเขาร่วงเนี่ย
ม พี่ต้องชูกล้องชูให้กล้องมาดูหน่อยนี่นี่นี่นะครับอินทรีหัวน้ำเช้าโดยพี่ต้องหัด สุดยอดมาก
เราสวย
ไม่ต้องเอาสวยยอมนะครับแหม สุดยอดจริง โอ้นี่เรียบร้อยครับอินทรีตัวที่สองกำราบโดยพี่แมนนะครับเดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อย
มันจะหมานมากพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มากแล้ว
ไหนไหนโอ้ปลาพิสารครับสงสัยกินกินนอนปลาขี้เกียจวิ่ง เออใจเย็นๆพี่สารอ่าปล่อยได้เพราะว่ามันเกาะนั่นนะพี่เป้าไหมแล้วครับ โอ้โหจริงๆเลย คิดว่าพี่เก๋าเป็นพี่เป้า
ดูฟันมันดิ
ดูดูฟันดูฟันมันครับ พี่เป้าเอ้ยเออแหมไม่คิดว่าแหมคิดว่าตัวเล็กๆโอ้ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้เนี่ยตัวเนี้ย หมากูชอบอีก
นี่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 
สวยนะไอ้เนี่ยแม่งหมาข้างใหญ่
โฉมไซส์สวยแล้วครับไม่ใช่ธรรมดาเลยเนี่ย แหมโอเคครับหลามบุกนะโอ้โหหลามบุกครับอึ๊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 บโอ้โห มาแล้วครับเอ้ยอะไรพี่โอ้เก๋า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 มา เก๋านะครับ
เปลี่ยนหน้า
นี่นี่ อุ้ย เก๋าแจ้ง ยอมแล้วซาร่า ครับ
ตัวเมื่อกี้
ใหญ่กว่าเนี่ย
ใหญ่กว่ารอยสาย
โอ้โหนี่น่าจะแบบ
โอ้ยใหญ่กว่าไอ้เก่าอยู่แล้ว
ใหญ่กว่าเยอะ นี่ใหญ่กว่าเยอะ
เราเล่นไอ้เก่า
เอาละ ดูหางเนี่ย
นี่ครับ พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับ
ลูกครึ่ง เป็นลูกครึ่ง
นี่สำหรับเก๋า เดี๋ยวเขากริ้ว
ที่ที่ทำงานเขา
เอ่อเส้นทางของเขา เช้าเช้ามันก็กินไม่เลิกไม่ลาจริงนะ ปลาอะไรเอ่ย โหขาวโพลนมาเลยไม่รู้ปลาอะไรปิ้วมาเลย โอเคครับเรียบร้อยครับอินทรีครับ ตัวครับอินทรีพี่หน่อยอินทรีครับขานะ โอ้โหเรียบร้อยครับช่อน อืม อ่ะ ช่อนทะเลครับโอ้โหสุดยอดมากดูนี่ สุดยอดจริงครับ นี่ ซับ โชว์นี้อยู่อยู่อยู่ยังไงก็อยู่ครับ น่าจะเป็น
อะไรครับ
น่าจะเป็นอะไรเอ่ย โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่เปีย ทอด เต็มลายอีกละ อย่าอย่า อย่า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 เข้าไป ตอนนี้กำลังวิ่งเข้าหมายตกหมึกนะครับ หมึกทูครับหมึก ชั่วโมงนี้หายากมาก
พ่นไปมึงพ่นไปมึงพ่นไปมึงพ่นไป เฮ้ยนี่
โอ้โห เอากินตัวบนตัวบน
นี่นี่หว่าอะไรนะน้ำมันน้ำมัน นี่อะไร
นี่พ่นน้ำใส่ซะหน่อย สากใจต้อนรับ แล้วเรียบร้อย อืม
โอ้
โอ้โหอันนี้หลามหลามหลามมาทางนี้อ่าวางตัวนี้
ย อันเนี้ยไอ้หลาม
นะโอ้โหทำไมไม่ใช่หลามอ่ะหลามอย่างเดียวเลย ยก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 อะไรกัน โอ้โหอ๋อหลาม เนี่ย มองล้วนๆมองล้วนๆยอมเพอ ยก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  เอาละแหมให้รู้จัก
นี่
เก๋าเก๋าครับเก๋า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 
ให้พี่หน่อยดูหน่อยดิ
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
พี่น้อยสวิงเลยพี่น้อย
เก๋านะ
นายสวิงได้สวิงได้แล้ว
โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องโอ้โห มองนะครับโอ้โหนี่นี่นี่ มาอยู่อยู่อยู่ นี่น่าจะเป็นลูก ลาเหลนโหลดเรียบร้อยครับท่าน นี่สายแดงนะครับ
โอ้โห
อ่านี่แค่ลูกมาแล้ว
นั่นนะ
ปล่อยไปเถอะไป พี่หน่อยแล้วว่ามันงับขานะ มาทีไรไม่เคยให้ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับสายลามแห่งชะอำนะครับ เราเรามาเริ่มปาร์ตี้ตกหมึกกันดีกว่าหมึกเริ่มจับแล้ว อืม
แกงลีได้เลยเนี่ย
ตัวเป้งๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวจะกินหมึกช็อตโชว์เพื่อนๆนะ อ่ะลองสิ ไม่เคยกินกับเขาสักที สดกลางอ่าวไทยนะครับ สุดยอด โอ้สากไซส์นี่ยังสวยเลยเนี่ย
เร็วเกษตร
ขนาดร้านมันทำกับข้าวอยู่ยังไวขนาดนั้น
ไม่มีมีวิธีเตะตัดขา
แค่นี้ครับสากไซส์ประมาณ
ใช้ขวางมันมาโดดข้ามหัวเลย
ห้าหกโลนะครับ มารบกวนการทำกับข้าวของไตต้องจัดการซะ อ่า
อุตส่าห์แอบมองอยู่
โอ้โหสากใหญ่สากใหญ่ โอ้สากใหญ่นะครับ
จะกระโดดกระโดดไม่ได้
อืม
ยังเอาตะกร้านะ
พึ่งแล้วกินหมึกช็อตโชว์หน่อยดิ ดูการกินหมึกช็อตพี่ต้องนะครับ ว้าบนี่ สุดยอดจริง
ตายเลย
ขอรีวิวกินหมึกช็อตรอบดึกนะครับตอนนี้ตีสามครึ่งแล้ว มาเรามา นี่ครับสดกว่านี้ไม่มีแล้ว
ห้าชั่วโมง ไอ้บอมนอนตั้งแต่ตีสามอ่ะ ที่ไอ้บอมตื่นนู่น สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
หมึกดำๆนะครับ สุดยอดครับ โอ้โหพี่สารไปเอาหมึกอะไรมาเนี่ยโอ้โห เป็นศอกแล้วเนี่ยดูดิหมึกศอกแล้วโอ้โหตายนะครับ โอ้ย ศอกหมึกศอก โอ้เมื่อคืนนี้พอได้อยู่หมึกโดนไอ้สากอย่างเดียวเลยสากกับหลามนะครับ วันนี้เรามาตกหมึกกันโอเคพอได้อยู่